เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องเสิร์ฟความสนุกความอร่อยคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ครับ
เกริ่นเอาไว้แล้วว่าจะพาคุณผู้ชมไปกินของที่มันอร่อยแซ่บนัวอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ก่อนกินเนี่ยเดี๋ยวขอพาไปก่อนได้ไหม
ทำไมล่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่
พาไปย่อยก่อนได้ไหมเมื่อ
อ๋อเห
ดีครับดี
สักครู่ขนมจีนมันยังลงไปไม่ถึงอ่ะคุณ
รอเหรอ อ๋อโอเค
เดี๋ยวขอเปิดเพลง
<chuckles>
music มาค่ะ
อ้าว เพราะฉะนั้นเราต้อง ตึงตึงตึงตึดึงตึงตึง
ยื่น คุณผู้ชมเรามาออกกำลังกายพร้อมกันโหเพลงดังมากดังจนหูแตก
<chuckles>
<laughs>
เอ๊ะ นึก ไม่มีใครห้ามผมเลยนะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
คุณ
<chuckles>
ตามสบาย
ชนะคุณชนะคุณชนะเต้นอีก
เออ ๆ ๆ เอาๆ
มา
ๆ ๆ ๆ ๆออกกำลังกาย
เอาพวกคุณน่ะ
ออกกำลังกาย
ย่อยกันหน่อยนิดนึงให้แบบเส้นขนมจีนน้ำย้อยมันไหลลงไปค่ะ
เออ แต่เดี๋ยวก่อน น้องใบตองชวน
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เราเต้นเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่าวันนี้?
ก็วันนี้จะพาไปดูลีลาการแดนซ์กระจุยกระจายของโอ้โหของใครดีล่ะเยอะมากเพราะมากัน
อ๋อ <chuckles>
ทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยอย่างที่บอกเลยแต่ละคนลีลาไม่ธรรมดาอย่างเราเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเขาแดนซ์กันมันระเบิดขนาดไหนวู้
ครับ
ตลอดข่าวขำๆมาแล้วมาแล้วจ้าข่าวสนุกสไตล์ป้งชึ่งที่วันนี้ได้รวมพลคนชอบเต้นรวมท่าคนชอบขยับใครกระสับกระส่ายไม่ค่อยได้โยกย้ายแนะนำว่าให้ลุกขึ้นมาหน้าทีวีเลยมาเต้นพร้อมผู้ประกวดเต้นเบอร์แรงในวันนี้ผู้ประกวดเต้นคนแรกของตลอดข่าวขำๆวันนี้มากับงานตำมะม่วงลีลาที่จังหวัดสุโขทัยดูจากลักษณะแล้วเนี่ยจัดเต็มอย่างตัวใหญ่เฮ้ยยิ่งใหญ่จริงๆครับงานนี้โอ้โอ้โอ้ยสะบัดม้วนสะเทือนไขมันสถานพื้นกันขนาดนี้เนี่ยผมละเป็นห่วงร่างพี่เขาซะจริงๆแต่งานนี้จะไม่รู้เลยว่าเป็นการประกวดตำลีลาเด็ดถ้าไม่เจอการ battle ของคุณป้าคนนี้ครับอ้าวตำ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 ขนาดนี้เนี่ยไม่ห่วงครกจะแตกบ้างหรือไงจ๊ะผู้เข้าประกวดคนต่อไปคือน้องกู้ภัยไฟแรงคนนี้เขาบอกว่าครกจะแตกไหมไม่รู้แต่ลีลาของหนูเนี่ยใครเห็นแต่กระเจิงแน่นอน
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทิน
แต่ใครจะเต้นจนสุดแรงคุณลุงรปภเขาไม่สนใจหรอกครับเพราะเขาเนี่ยจะฟ้อนรำโบกรถให้ลูกค้าในห้างดังอย่างมีความสุขแบบนี้ล่ะครับ
ย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
โอ้ยฟ้อนจังหวะตาตอนยอนขนาดนี้เนี่ยระวังรถราที่สวนไปด้วยนะคุณลุงส่วนผู้เข้าประกวดรายนี้จังหวะนี่มาเต็มสิบเสียงหวีดนี่มาเต็มร้อยจะเต้นสะบัดชะมดชม้อยขนาดไหนไปดูพี่เขาหน่อยครับโอ้ยเต้นไปกรี๊ดไปขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่ากินนกหวีดเข้าไปหรือยังไงกันเสียงถึงดีไม่มีตกแบบนี้ล่ะจ้ะคุณแม่จ๋า ส่วนพี่น้องสองคนนี้ก็คงจะแพ้เสียงของเจ๊สบายแดงเขาซะจนเต้นแบบไม่สนใจอะไรเลยแต่แหม ฝ่ายน้องชายเต้นไปเต้นมาทำไมมันดูเริ่มจะไม่สนใจท่าทางแล้วล่ะครับงานนี้เนี่ยคุกกี้ไม่ต้องเสี่ยงทายตอนนี้เนี่ยเสี่ยงดูดีกว่าว่าจะเต้นจบไหม ปิดท้ายความน่ารักด้วยคุณปู่วัยดึกที่คึกคักกับการเต้นอย่างไม่เกรงใจข้อเข่างานนี้เนี่ยอายุไม่เป็นต่อแต่ถังออกซิเจนไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะเอ้า
ฉันสู้สู้ฉันไม่เหนื่อยฉันได้อยู่ฉันไม่เหนื่อย
ใครก็ได้เตรียมยาดมให้ลุงด้วย
เอ
ฉันไม่เหนื่อย
อ ฉัน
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 ไม่เหนื่อย
ได้อยู่
<laughs> เดี๋ยวร้อยมันพร้อมๆกันสิ
เออเอาไหมเหรอ
ใครก็ได้หายาดมให้หน่อยไม่ใช่ให้ลุงนะคะ
<laughs>
ให้พวกเรา
ไอ้พวกเราเนี่ย
ให้คนข้างๆดิฉันค่ะ